สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้พบกับคุณครูกฤษพันธ์อมแย้มนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ
หน่วยที่ สาม เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์ และจัดระบบไฟล์งาน ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สองทับสาม ใช้เทคโนโลยีในการสร้าง จัดหมวดหมู่ ค้นหา จัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการไฟล์ การสร้างโฟลเดอร์ การคัดลอกไฟล์ การย้ายไฟล์ การลบและการเปลี่ยนชื่อไฟล์ การจัดเรียงและค้นหาไฟล์ สอง นักเรียนสามารถจัดการไฟล์งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานและตั้งใจเรียนค่ะ ภาระชิ้นงาน กิจกรรม Activity สามจุดเก้า ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า แปดสิบ คำสั่ง นำข้อความที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างหน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กัน โดยมีข้อความเป็นตัวเลือกจำนวน หก ข้อความ หนึ่ง เรียงจากซ้ายไปขวานะคะ การใช้คำสั่ง cut สอง การสร้างโฟลเดอร์ สาม การใช้คำสั่ง delete สี่ การจัดเรียงข้อมูล ห้า การใช้คำสั่ง copy หก การกู้ข้อมูล มาดูวิธีการทำงานกันเลยนะคะ มาดูวิธีการตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง การใช้คำสั่ง cut คือการย้ายตำแหน่งที่อยู่ของไฟล์ สอง การสร้างโฟลเดอร์ คือการสร้างแฟ้มสำหรับเก็บไฟล์งาน สาม การใช้คำสั่ง copy คือการทำสำเนา ข้อมูลขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่ง สี่ การใช้คำสั่ง delete คือการลบข้อมูลที่ไม่ต้องการทิ้งไป ห้า การจัดเรียงข้อมูล คือการเลือกใช้คำสั่ง sort by หก การกู้ข้อมูล คือการใช้คำสั่ง restore นักเรียนลงมือทำงานได้เลยนะคะ ภาระชิ้นงานกิจกรรม Activity สามจุดสิบ ให้นักเรียนพิจารณาชื่อไฟล์ต่อไปนี้ แล้วจัดเก็บไฟล์ให้ตรงกับโฟลเดอร์ที่กำหนดให้ โดยเขียนชื่อไฟล์ลงในช่องว่าง โฟลเดอร์ที่กำหนดให้คือ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าพืช และโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าสัตว์ค่ะ มาดูวิธีการตอบคำถาม โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าพืช ให้นำชื่อของพืชที่กำหนดให้ มาเติมลงในช่องว่างตรงสี่เหลี่ยมค่ะ คำตอบคือ ต้นหอม มะพร้าว มันฝรั่ง หญ้า ผักกาด แตงกวา มาดูโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าสัตว์ ให้นำชื่อสัตว์ที่กำหนดให้ มาเติมลงในสี่เหลี่ยมค่ะ คำตอบคือ กุ้ง หมู กระต่าย ปลา หอยทาก และไก่ค่ะ นักเรียนลงมือทำงานได้แล้วค่ะ
สัปดาห์นี้พบกับคุณครูกฤษพันธ์เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ